อืม หอยตัวโตๆจ้า ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด พริกเผา <coughs> หอมเจียว แล้วก็บีบมะนาวลงไป นี่ อืม อืม หวาน เลิศมาก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพ้อกันคือเก่ากับช่อง Phurita Chanel จ้า มื้อนี้พามากินหอยนางรมจ้านี่ หอยนางรมตัวใหญ่ใหญ่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละจ้า แล้วก็เครื่องข้างเคียงกับยอดผักเกษตรนี่ มาจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า หอยราดน้ำจิ้มเลยจ้า อืมมาเด้อพี่น้อง อืม อืม สดมาก มาเด้อพี่น้อง หอยตัวใหญ่ๆจ้า อืม ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด พริกเผา หอมเจียวจ้า เอาเข้าปากเลยจ้ะ อืม อืม หวาน แซ่บแห้งจ้ะ ไปซื้อหอยมาแต่ตลาดเซเว่นไหมจ้ะเมื่อวาน ตลาดเซเว่นอยู่โคราช ไปเที่ยวอั่นพัทยามาจ้ะเลยแวะ แวะตลาดเซเว่นเมื่อคืนนี้ไปกินชาบู แล้วก็อั่นไปซื้อหอยนี่แหละจ้ะ แซ่บคัก สดดีดี อืม บีบบักนาวใส่จักหน่อย อืม ห่วยๆๆฟุ้งในโทรศัพท์ ไปเล่นน้ำมา <coughs> เสียงก็แหบจ้ะ เป็นหวัดนำลูกติดหวัด อืม นะ อืม แซ่บแรง <laughs> อืม ร้อยเดียวแม่จ้าเนี่ยซื้อมา ชิ้นละร้อย แซ่บแรง ไปเล่นน้ำทะเลมาโอ้พู้นน่ะ ดำคักกว่าเก่าอีก ลูกก็พอลูก เล่นแต่บ่ายพู้นล่ะจ้ะ พากันแหล่เบิด เด็กน้อย เด็กน้อยมักเล่นน้ำ อืม โอ้ยบักหอยคือหวานดีแท้ ใส่พริกเผาก่อน นี่จ้ะ พริกเผา <coughs> หอมเจียว ต้องมีบักนาวใส่จักหน่อย จั่งแซ่บ อื้อหือ แซ่บแรง ราดน้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มก็แซ่บจ้า ร้านนี้ถือว่าเด็ดเลยล่ะ อืม บีบบักนาว โอ๊ย อืม บักนาวมีชีวิต อื้อหือ เอาช้อนขวดจักหน่อยจ้ะ กินยาก <laughs> อืม หอยสดสด อืม อืม ออกยาก ไปเล่นน้ำแต่ว่าเป็นหวัดจ้า ลูกก็พอลูก บอกว่าอย่าเล่นโดนหลายให้เข้าร่มแหน่ก็บ่พากันเข้า มักคักเด็กน้อย อาหารทะเล โอ้ บักหอยนี่ บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า อยู่หน้า อั่น ชายหาด คาแต่เฝ้าลูกเล่นน้ำหลาย บ่ บ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิป มากินอยู่บ้านเราก็ได้ดอกจ้า อืม อร่อยมาก อืม แซ่บ พริกเผาก็แซ่บ <coughs> ซีฟูดก็แซ่บ อืม บีบบักนาวน้ำก่อนปะ อืม อร่อยมาก อืม พี่น้องจ้า <coughs> มื้อนี้ก็มาทักทายกันเพียงแค่นี้นะจ้าสำหรับสำหรับไผที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในเด้อจ้าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้หนูในเด้อพ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย